เปิดมาช่องนี้ กดมาช่วงนี้ เรามีสิ่งดีๆมากมาย เราจะพากันไป ไม่ว่าไกลหรือไกล นำพาสาระดีๆมาให้เธอ ใน รายการ รักเกษตร
สวัสดีครับมาเจออีกแล้วนะครับในรายการรักเกษตรรายการสุนทรศาสตร์ที่เกี่ยวกับเกษตรเกษตรของเรานั่นเองนะครับที่ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่จังหวัด นครพนมนั่นเองนะครับในวันยางพาราแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองนะครับและขณะนี้ที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือเครื่องทอฟางของสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดนครพนมนั่นเองครับเครื่องนี้จะมีประโยชน์อย่างไรและจะมีวิธีการทำยังไงวิธีการทออย่างไรไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่กันเลยครับ เอาละครับขณะนี้ผมก็ยืนอยู่กับคุณพี่วิทยวัฒน์นะครับคุณพี่วิทยวัฒน์ก็จะบอกว่าเครื่องทอฟางเนี่ยเขามีการทำอย่างไรก็มีประโยชน์อย่างไรครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ คุณพี่ครับเครื่องตัวนี้เครื่องทอฟางเนี่ย เป็นเป็นมายังไงบ้างครับถึงได้มาเครื่องตัวนี้ครับ
อ่า จากการไปดูงานมาครับจากประเทศจีน แล้วอ่า มาจะจะมาทำมาการวิจัยอะครับ
ครับ
วิธีการทำคือต้องเตรียมอ่าอุปกรณ์คือได้ซะก่อน
ครับ
ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอา
คือได้เนี่ยคือมีการทอทอได้ใช่ไหมครับ
ครับผม เพื่อไม่ให้มีการที่จะขัดนะครับเพื่อว่าจะได้ได้จะได้เดินสะดวกครับผม
อ๋อเหมือนกับทอผ้าทั่วๆไป ครับผม
จะได้เดินได้สะดวกวิธีการทำ ก็จะอาศัยมอเตอร์ครับ
ครับผม
ใช้มอเตอร์ทั้งหมด ในการที่จะเย็บฟางครับ
ครับ
มอเตอร์แล้วก็จะอยู่ฝั่งนู้นครับไอ้ฟางที่ใช้มาวิธีการยัดฟางเข้ามาแล้วก็จะมีการมีเข็ม
ครับ
มีเข็มสำหรับใช้ในการเย็บ
เข็มเข็มเข็มตัวนี้คือเป็นเข็มเข็มที่เย็บ
ครับผมเย็บฟางครับ
อ๋อ
เราจะแบ่งอ่าอันนี้เป็นลักษณะของการผืนใหญ่ครับแล้วก็จะมีผืนเล็กซึ่งมีอ่า
ครับผม
ที่ใช้ในการตัดอีก มีใบมีดที่ใช้ในการตัดครับ
ครับ
วิธีการทำเนี่ยจะทำในฟางที่ใช้ในการ ตีข้าวฟาดข้าวนะครับ
ฟาดข้าว
ครับผมหรือจะเป็นฟางที่ปั่น ปั่นจากเครื่องอ่าสีข้าวครับได้ครับผมในตรงนี้วิธีการกลไกมันก็เอาฟาง
ครับผม
มาวางเรียงเรียงกันไว้อะครับมาวางเรียงกันไว้แล้วก็มีไม้อัดแผ่นหนึ่งซึ่งจะปูปูฟางไว้เพื่อจะว่า
ครับ
จะได้มาเข้าเครื่องได้สะดวกครับ
อ๋อ
ครับผม
แล้วก็ฟางไอตัวนี้คือ อันนี้คือตัวเลื่อนเขาเหรอครับ
ตัวเลื่อนครับมันจะเป็นที่ยกได้ยกตัวเลื่อน อ่าเดินเครื่องปุ๊บอันนี้จะกัดกระเฉาะครับกระเฉาะฟางเข้ามาเครื่อง
อ๋อจะคัดฟางเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ครับผม ครับ ซึ่งจะมีคนสองคนนะครับ อยู่สองฝั่งซึ่งวิธีการทำงาน
ครับ อือฮึ
ครับจะมีสวิตช์ ครับสวิตช์แล้วก็ฟางคน คนเอาฟางเข้ามาเครื่องครับ
ครับ
ครับ
อือฮึ
สามารถทำทำได้ยาวตามลักษณะความต้องการ
อือฮึ
ของพื้นที่ที่เราจะใช้อะครับ
ครับ
ใช้ยาวขนาดไหนกว้างขนาดไหนก็ได้อะครับ
อ๋อ
ครับเรา
และครับผม
ไอ้พวกเข็มพวกอะไรพวกเข็มเนี่ยเราสามารถที่ว่าจะถอดออกได้
อืม
เช่นเราต้องการขนาดเมตรหนึ่ง
ครับ
เมตรห้าสิบเราก็สามารถที่จะทำทำได้ครับ
ครับ
โดยการถอดเข็มออกครับ
อือฮึอ่าฮะ
ครับ
แล้วทีนี้เอ่อฟางที่เราทำออกมาแล้วเนี่ยครับคือเรามันมีประโยชน์ยังไงเราไปใช้ใช้ประโยชน์ยังไงบ้างครับ
อ๋อฟางที่ออกมาได้นี่เราก็ใช้ไปคุมดินนะครับ
ครับ
เพื่อว่ารักษาความชื้นในหน้าแล้ง
ครับ
เช่นในแปลงการเกษตรแปลงผักหรือว่าแปลงสวนยางพารา
ครับ
ครับแปลงการเกษตรทุกอย่างครับ แล้วก็คุมดินไม่ให้วัชพืชมันเกิดนะครับผม
ครับผม
ครับแล้วก็ใช้ประโยชน์ในได้ได้อีกหลายด้านนะครับ ซึ่งฟางก็มีประโยชน์หลายอย่างครับผม
อยากจะฝากอะไรถึงเกี่ยวกับเกษตรกรไหมครับช่วงสุดท้ายรายการ
อ่า ก็ฝากเกษตรกรว่าการเผาตอซังข้าวหรือตอฟางที่เรามีอยู่ในไร่นาเนี่ย
ครับ
เราอย่าไปเผาเพราะว่ามันมีประโยชน์ ในการเกษตรมากครับเพราะว่าแล้วก็เราสามารถที่ว่า ลดภาวะการภาวะโลกร้อน
ครับ
เนื่องจากการเผาตอฟางตอซังข้าวหรือว่าฟางข้าวแล้วมาทำประโยชน์ในการทำปุ๋ย
ครับ
หรือว่าไถกบตอซังข้าวตอฟาง
ครับ ครับ
หรือว่าจะเอามาทำเป็นที่คุม แปลงพืชหรือว่าคุมแปลงยางพาราได้ครับ
ครับผมแล้ววันนี้อ๋อนี่แหละครับในวันนี้ต้องผมต้องขอขอบคุณคุณพี่วิวัฒน์มากนะครับ
ครับผม ครับ
ที่ให้โอกาสทีมข่าว CTV ได้เข้ามาถ่ายทำรายการนะครับในในสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นตอนอะไรต้องติดตามชมในรายการรักเกษตรกันนะครับในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ข่าวฝากจากเกษตรมาแล้วจ้า เกษตรกรแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่จะมาขายที่ตลาด
นะก็ก็อยากจะให้ทุกคนนะเน้นถึงคุณภาพไม่ต้องเร่งด่วน ที่จะมาตัดมาขายนะเพราะว่ายิ่งได้คุณภาพราคายิ่งดีขึ้นนะ เช่นเช่นเวลานี้ ชะนี แพงขึ้นกว่าเก่าอีกนะเพราะว่าทุเรียนมันได้คุณภาพแล้ว มีแต่คนต้องการนะเพราะนั้นก็ฝากให้ ชาวสวนทุกคนนะแม้แม้ที่ไอ้ หมอนทองของเรานะถ้ายังไม่ได้คุณภาพยังไม่ต้องตัด ครับราคา ก็จะอยู่ในระดับนี้นะไม่มีไม่มีไม่มีต่ำกว่านี้นะนะครับ และอย่างอย่างหนึ่งก็ทาง อบจ.ก็ประกันราคาอยู่แล้วนะ และประกันราคาไว้ ยี่สิบเจ็ดบาทอยู่แล้วนะ คิดว่าคงไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นเกษตรกร ไม่ต้องกลัวครับว่าของเราจะขายไม่ได้นะครับ ก็ขอให้รักษาคุณภาพไว้ เพื่อ เป็น ศักดิ์ศรีของเมืองจันทร์ด้วยนะแล้วก็ทำให้ ชาว ต่างจังหวัดที่จะมาเนี่ยจะได้ไว้วางใจว่าซื้อของเราเนี่ยต้องได้คุณภาพไปนะครับ
เปิดมาช่องนี้กดมาช่วงนี้ เรามีสิ่งดีๆมากมายเราจะพากันไปไม่ว่าไกลหรือไกล นำพาสาระดีๆมาให้เธอ ใน รายการ รักเกษตร